ดิฉันน่ะโกรธท่านแล้วนะคะ ท่านน่ะพูดแต่เรื่องตาย ไม่เอาแล้ว ดิฉันไปชวนตาคณิตตาคำนวณไปช้อปปิ้งดีกว่าไม่อยู่ดูแลท่านแล้วล่ะ
เดี๋ยว เวลาที่ ฉันขอร้องนะ เวลาที่จะต้องมีความยุติธรรม หลังจากที่ฉันตายแล้ว นึกว่าเห็นกับฉันเถอะ
ไม่อยากฟังเลย ดิฉันน่ะไม่อยากฟังท่านแล้วนะคะ ท่านน่ะ พูดแต่เรื่องตายตายตาย ถ้าท่านตายอะ แล้วดิฉันล่ะคะ ดิฉัน จะอยู่กับใคร
อะไรนะพี่แหวน
ท่านสิ้นแล้วแม่พุทธ
ใครบอกพี่แหวน
ก็ท่านผู้หญิง เพิ่งกลับมาจากอังกฤษ เสียงเรือเผาหัวดังตุ้งๆมาจอดที่ท่าเมื่อตะกี้แม่พุทธไม่ได้ยินหรอกเหรอ แต่งดำลงมาจากเรือเลยนะ
ท่าน ท่าน
แม่พุทธแม่พุทธ โธ่แม่พุทธ แม่พุทธ
เชิญค่ะคุณหม่อม เชิญนั่งค่ะ ท่านสิ้นตั้งแต่2 เดือนที่แล้ว ดิฉัน ก็ได้แค่เถ้า กับกระดูกกลับมาเท่านี้แหละค่ะ
เจ้าคุณ
คะนึง คะเนตร ฉันขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งแพร่งพรายให้คัดเค้ารู้ จนกว่าเขาจะสอบเสร็จ ถ้าอย่างนั้น เขาจะเสียใจ และจะไม่เป็นอันเรียน
งามเพียงใดก็ไม่นาน เท่าดอกไม้ ที่บาน ในใจคน
หมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ หม่อมป้า พี่แหวน เมื่อก่อน ถึงแม้ว่าท่านจะห่างเหิน แต่ก็ยังพอได้เห็นหน้ากันบ้าง เพราะอยู่ในอาณาบริเวณเดียวกัน ท่านนึกถึง ท่านก็ยังหยิบยื่นให้ แต่ตอนนี้ ท่านมาจากไปแล้ว
แข็งใจไว้เถอะแม่พุทธ ภาระจะต้องรับผิดชอบก็คือไอ้หนู มันจะรอดหรือไม่รอดมันก็อยู่ที่แกคนเดียว ถ้าตั้งสติไม่ได้ ก็จะพากันตายทั้งแม่ทั้งลูก
นี่หมายความว่า เราจะได้อยู่ที่นี่หรือเปล่าคะหม่อม
ไอ้เรื่องอยู่ที่นี่เลิกคิดได้เลย คิดว่าจะไปเป็นขอทานที่ไหนซะมากกว่า
ใจคอท่านผู้หญิง จะไม่แบ่งอะไรให้เราเลยเหรอคะหม่อม
เราจงรักภักดีกับท่านมาตลอด ท่านจะไม่ทำพินัยกรรมยกอะไรให้พวกเราบ้างหรือยังไง นี่ท่านไม่ให้จริงๆอะ คนที่ต้องตายแน่ๆคือไอ้โหนนะคะ
คัดเค้าปีนี้ไปหัวหินอีกนะ
ดูก่อนนะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่กลับมา คงจะไป ไปก่อนนะทุกคน
พี่คนนึง พี่คนนึงคะวันนี้อัศจรรย์ใจอะไรขึ้นมาพี่ถึงมารับน้องได้อะแล้ว ยายเขียนนางอิงแล้วก็คุณรักป่วยหนักเหรอคะถึงมารับน้องไม่ได้
ทุกคนติดธุระนะพี่ก็เลยมารับแทน
ไป พี่เทพอัศจรรย์เหมือนกันเลยนะคะเขา
คุณคนึง คัดเค้า เป็นงาม
นี่พี่เทพตั้งใจจะมารับเทวีหรือว่าตั้งใจจะมาพบใครกันแน่คะ
ก็ <laughs> มารับเทวีสิจ๊ะ แล้วก็ จะมาถามเรือนงามเขาด้วยว่า ทำไมถึง
ไม่ตอบจดหมาย
นั่นสิจ๊ะ ทำไมถึงไม่ตอบล่ะ
หนูเรียนหนักค่ะพี่เทพไม่มีเวลาว่างเลย
เราไปกันนะคะพี่คนหนึ่ง โหนเขาสวยกว่าคัดเขาตรงไหนคะพี่เทพน้องอยากรู้
ถ้าเธอเกิดมาเป็นผู้ชาย แล้วก็ตัดคำว่าชาติตระกูลออกไป เธอก็จะเข้าใจเอง
น้องไม่เข้าใจหรอกค่ะ น้องรู้แต่ว่าชาติตระกูลคือตัวทำให้ผู้หญิงสวยและสง่า โหนอ่ะเป็นใครก็ไม่รู้นะคะ สมมุติว่าพี่เทพแต่งงานกับโหนจะแนะนำใครต่อใครว่ายังไงคะ ลูกตะแป๊ะลอยน้ำมาอย่างนั้นเหรอคะ
ไปนั่งข้างหน้ากันนะวันนู่นอย่ามานั่งใกล้ฉัน
คัดเขา เธอช่วยเอาจดหมายนะไปให้มาเซอร์ยานินหรือคุณกิ่งทองที่เป็นญาติของเรา
แล้วทำไมพี่คนหนึ่งมาใช้น้องล่ะคะ ทำไมไม่ใช้นางโหนน่ะ นางโหนน่ะมันขี้ข้า
แต่พี่อยากให้เธอไปนะนวัน ตามไปรอรับคุณคัดเขาด้วยนะ จดหมายในเทพอยู่ที่ไหน
คุณคนึงถามทำไมคะ
ก็ฉันจะอ่านนะเซ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
ฉันถามว่าจดหมายในเทพอยู่ที่ไหน นี่เธอเก็บไว้กับตัวตลอดเวลาเลยเหรอ
ก็ ดิฉันเตรียมจะทิ้งอะค่ะ คุณคนึงคะ คุณคนึงอย่าบอกในแม่นะคะ มีผู้ชายเขียนจดหมายมาหาดิฉัน เพราะว่า ในแม่กำชับไว้อะค่ะ เรื่องผู้ชายพายเรือ
นี่ขนาดแม่เธอกำชับเอาไว้นะเธอยังนอกลีกนอกรอยได้ขนาดนี้ แล้วถ้าเกิดแม่เธอไม่กำชับเนี่ย มันไม่เกิดเลยเธอเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนเหรอ และในเทพเขียนมาว่าไง
คุณคนึงบอกว่าจะอ่าน ก็เปิดอ่านเองสิคะ
ฉันอ่านแน่นอนนะ แล้วฉันก็จะฉีกทิ้งด้วย
ก็แล้วแต่คุณคนึง
แล้วเธอไม่โกรธเหรอที่ฉันฉีกจดหมายคู่รักเธอทิ้งเนี่ย
พี่เทพไม่ได้เป็นคู่รักดิฉัน
แล้วใครเป็นคู่รักเธอ
เป็นความลับค่ะบอกไม่ได้
ที่แสดงว่าเธอมีคู่รักแล้วใช่ไหม
ดิฉันแอบรักเขาฝ่ายเดียวค่ะ คุณคัดเขามาแล้วค่ะ ดิฉันกลับไปนั่งที่ก่อนนะคะ